แวบค่ะแวบ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ มาพบกับแม่หมอออมมี่อีกแล้วนะคะ ในวันนี้กับหัวข้อที่ว่าใครมีเกณฑ์จะได้ย้ายงานแล้วไปในทางที่ไม่ดี เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะจ๊ะ ใครที่เลือกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดใบที่หนึ่งกองที่หนึ่งแวบ Blossom ลุยเกี่ยวกับการเกิดใหม่นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู เข้าป่ากันไปเลยทีเดียว <laughs> อะไรอย่างงี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะ แล้วก็เลือกเลยนะจ๊ะเธอ ใบหนึ่งนะจ๊ะกองหนึ่งกองสองนะคะ ใบสองกองสามใบสามค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเชื่อมั่นในตัวแม่หมอนะจ๊ะเชื่อมั่นในไพ่ด้วยนะคะอ่ะเลือกเลยค่ะ ใครที่มีเกณฑ์ช่วงนี้อยากย้ายงานย้ายตำแหน่งเปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยนห้องเปลี่ยนจังหวัดเดี๋ยวเรามาดูกันเลย หรือเราจะข้ามโลกกันไปเลยทีเดียว ออกนอกประเทศอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกเลยค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใครนะคะที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ Blossom เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าช่วงเนี้ยค่ะ เราได้ย้ายงานแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ กองที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะ เรามีเกณฑ์ได้ไปอยู่นะ แล้วดีหรือเปล่านะ นี่ไง มันจะมีปัญหาจริงนะเธอ เธอ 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 นี่ไง ตามหัวข้อเลยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปหรือมีคนชวนที่จะได้ไป ไม่ว่าจะเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานนะจ๊ะหรือลูกน้องได้หมดเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นรวมเนาะก็คือ ไปมีปัญหาไปแบบกระทันหัน ไปแบบต้องระวังคำพูด ห้ามเนาะช่วงนี้ safe ได้ safe เลยอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องคำพูด ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเนาะอะไรที่แบบว่าเราไม่เคยคุยกับเขาเขาไม่เคยคุยกับเราเขาไม่จะรู้จักกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ให้ระวังด้วยเกี่ยวกับคำพูดนะคะซึ่งระวังจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งตามประมาณว่าเขาก็ไม่ยอมเราเราก็ไม่ยอมเขาต่างคนต่างทิฐิใส่กันประมาณนี้นะจ๊ะอ่ะกองที่หนึ่งให้ระวังมากๆเลยนะคะอ่ะเรามาดูเข้าปากหรือเปล่าเนี่ยกองที่สองนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ถ้าเรามีเกณฑ์ได้ไปก็ได้อยู่นะ แล้วจะมีปัญหาไหมนะคะ ได้ไปแน่นอนแหละเอ้ยแต่อันนี้ถือว่าโดยรวมนะคะ มีคนช่วยหรือเราเองสายมูหน่อยหนึ่งนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้บนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปให้ช่วยในเรื่องหน้าที่การงานไปมูสักนิดค่ะ แล้วจะมีคนช่วยคุณรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้านาย บริวารลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงาน ก็จะรู้สึกว่าอยาก support เราแนะนำเราดูแลเราอะไรประมาณนี้อย่างดีเลยนะคะสำหรับชาวกองที่2เนาะอันนี้ถือว่าราบรื่นนะจ๊ะเธอจะมีคนช่วยนะเธอ เดี๋ยวเรามาดูชาวกองที่3นะคะ ดื้อดึงลึกลับนิดนึงก็จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูนะจ๊ะ มันจะมีเกณฑ์ไม่ได้ไปนะเนี่ย หรือถ้าได้ไปอุปสรรคเยอะมากๆ คือถ้าได้ไปอะค่ะ อุปสรรคเยอะสุดๆ มีเรื่องมีราวเอาแทบอยากลาออกอึดอัดใจในอย่างบางอย่างสถานการณ์ตรงนั้นก็ไม่กล้าพูดกับใครเก็บไว้ในใจคนเดียว มีปัญหาที่ต้องแก้คนเดียวเหนื่อยคนเดียวคิดมากอยู่คนเดียว จนอยากลาออกกันเลยทีเดียวนะจ๊ะสำหรับชาวกองสามเอาใจช่วยนะคะ สู้ๆเนาะอันนี้แย่นิดนึงแต่ว่าจริงๆก็ไม่นิด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยงงไหมนิดนึงแต่ก็ไม่มากนะคะถ้าให้แม่หมอแนะนำนะก็ไม่มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แทบอยากให้บนเลยอะค่ะ ขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักหน่อยนะ เพราะคุณกำลังเจอปัญหาใหญ่หลวงกำลังรออยู่ข้างหน้าแน่นอนค่ะ เจอคนอิจฉาเจอคนไม่ชอบหงุดหงิดหัวใจสุดๆเลยนะคะ ทุกเรื่องเลยนะคะอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนปรับตัวและสู้ๆต่อไปเนาะอะไรประมาณนี้นะจ๊ะติดตามกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ โอเคไปแล้วค่ะ